ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กลางเมืองเซินหยางเซินหยางนั้นเป็นเมืองหลวงของ มณฑล เหลียวหนิง มณฑลเหลียวหนิงนั้นมีพื้นที่ 170,000 ตารางกิโลเมตรนะครับ หรือประมาณสักเปอร์เซ็นต์กว่าๆของประเทศจีน แล้วเหลียวหนิงนั้นถือว่าเป็นมณฑลที่ มีความสำคัญ ในเชิงการทหารนะครับเป็นมณฑลที่อยู่ในทำเลที่เกี่ยวกับเรื่อง ของการบริหาร การจัดการเรื่องความมั่นคงของจีนตอนเหนือทั้งหมด สิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านเห็นนะครับก็คือว่า ข้างหลังนั้นเป็นทหารเยอะเลยครับแล้วทหารที่ปั้นออกมานั้นไม่เหมือนกับรูปปั้นของทหารทั่วๆไปเพราะว่า ลักษณะของการปั้นนั้นมีความบึกบึนเข้มแข็ง มั่นคง ลักษณะของรูปปั้นนั้นหรือศิลปะนั้นเป็นลักษณะเหมือนกับตะวันตกสาเหตุจากตรงนั้นก็เป็นเพราะว่าในยุคนั้นเหมาเจ๋อตุงนั้นเอาวัฒนธรรมรูปแบบ ของที่เกิดขึ้นในรัสเซียนั้นเอามาใช้ปรับเปลี่ยนฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่ารูปปั้นต่างๆรูปแกะสลักต่างๆของผู้นำหรือหุ่นต่างๆนั้นล้วนได้รับอิทธิพลจากตะวันตกเยอะมากก็เพราะว่าความสัมพันธ์ของจีนกับรัสเซียในยุคนั้นนั่นเองเราจะเห็นนะครับว่ามณฑลนี้มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องครับนอกจากเรื่องของยุทธการ ก็คือเรื่องการเงินการธนาคาร ที่นี่นี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางการเงินใหญ่อันดับ2ของจีนนะครับ เบอร์หนึ่งนั้นอยู่ที่เซี่ยงไฮ้แล้วที่นี่นั้นก็มีเอกลักษณ์นะครับว่าเศรษฐกิจหรือการพัฒนา ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ถือว่าเติบโตอย่างรวดเร็วครับ ที่สำคัญครับมณฑลเหลียวหนิงนั้นวันนี้กำลังอยู่ในจุดที่จะขยายตัวไปสู่การพัฒนาของการกินอยู่ที่ดีครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้มณฑลเหลียวหนิงนั้นกำลังจะออกไป ลงทุนในต่างประเทศและประเทศไทยก็คือเป็นประเทศหนึ่งที่นักธุรกิจในมณฑลนี้สนใจครับเพราะว่าประเทศไทยนั้นอยู่ใจกลางของอาเซียน และอีกภายใน2ปีนั้นอาเซียนก็จะกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ จีนกำลังมองอาเซียนว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จีนนั้นจะสามารถเอาไปใช้ในการผลิตเพื่อส่งออกครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ในอนาคตนั้น นักธุรกิจไทยน่าจะมีโอกาสที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับนักธุรกิจของเหลียวหนิง เหลียวหนิงเป็นมณฑลที่ใหญ่ เหลียวหนิงเป็นมณฑลที่มั่งคั่ง เหลียวหนิงเป็นมณฑลที่มีอนาคต ฉะนั้นนักธุรกิจไทยควรจะต้องมอง ควรจะต้องคิดหาโอกาสที่จะมาร่วมมือ ร่วมการลงทุน ร่วมพัฒนากับเหลียวหนิงในอนาคตนะครับ